Jomyut novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า การเจรจา เกิดอะไรขึ้น เราทุกคนนั่งเป็นวงกลมรอบๆหยางฉีแต่พวกเราทุกคนหันหน้าเข้าหาเขาโดยตรง และเรามองไม่เห็นหลังของเขาหรือไม่มันเป็นไปได้ยังไงกัน นั่นคือสิ่งที่ทุกคนคิดและหัวใจของพวกเขาก็เต้นแรงแล้วแม้แต่เจตจำนงอันสูงส่งของพวกเขาก็ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงแผ่นหลังของหยางฉี ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ไม่ว่าพวกเขาจะใช้วิสัยทัศน์แบบใดหยางฉีก็ไม่ถอย ทันใดนั้นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดท่านหนึ่งก็นึกขึ้นได้บางอย่าง เขาคือพระเจ้า นั่นเป็นสัญญาณของกองทัพ เขาตกใจจนแทบจะตะโกนออกไปดังๆ ในตำนานโบราณกล่าวถึงเทพเจ้าว่าไม่มีหลังไม่ว่าใครจะมองพวกเขาจากมุมไหนพวกเขาก็จะมองเห็นแต่ด้านหน้าของพวกเขาเท่านั้น นั่นเป็นเพราะกองทหารของเทพเจ้าไม่ได้อยู่ในกาลอวกาศเหมือนกับมนุษย์ทั่วไป มนุษย์มีอยู่ณจุดหนึ่งภายในมิติของอวกาศและเวลาทำให้พวกเขาเป็นเหมือนระลอกคลื่นในสายน้ำแห่งกาลเวลากองทัพแห่งทวยเทพมีอยู่ในทุกด้านของกาลโอกาสมีอยู่ทั่วไปทุกคนทุกแห่งและดำรงอยู่ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตพร้อมกันผู้คนมีอยู่ในมิติเดียวแต่กองทัพของเทพเจ้ามีอยู่ในทุกมิติ ดังนั้นมนุษย์จึงมองไม่เห็นสิ่งใดนอกจากด้านหน้าของเทพเจ้า ความจริงที่ว่าการโอกาสมีมิติที่แตกต่างกันเป็นความจริงที่ไม่สามารถอธิบายได้ในบางแง่มุม เนื่องจากความแข็งแกร่งของหยางชีของเทพมังกรคชสารที่ทำลายล้างนรกได้ดูดซับความเป็นพระเจ้าที่ไม่มีวันตายยอเขาจึงค่อยๆเข้าใจความลับที่ลึกซึ้งเหล่านั้นเกี่ยวกับมิติต่างๆของการโอกาสแม้ว่าเขาจะไม่ได้ตรัสสู้อย่างถ่องแท้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้แต่ก็เพียงพอที่จะดึงขนที่ปิดตาของบุคคลเหล่านี้ที่ไม่เข้าใจกฎเวทมนต์ของโลกอมตะ แน่นอนคนที่เข้าใจกฎเวทมนต์ของโลกอมตะจะสามารถมองเห็นแผ่นหลังของหยางฉีได้อย่างง่ายดาย ว่ากันว่าระดับการทำลายล้างนั้นแบ่งออกเป็นเก้าระดับและหนึ่งในนั้นเรียกว่าการทำลายล้างโลกนั่นคือขั้นตอนที่เราเริ่มทำความเข้าใจเกี่ยวกับมิติเวลาและมิติอวกาศเป็นสิ่งที่อยู่เหนือการโอกาสทั่วไปและยากที่จะอธิบาย อย่างไรก็ตามในขณะที่บรรดาปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดนั่งลงพวกเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกประหลาดใจและเกรงขาม ความเป็นพระเจ้าที่นี่เจาะเข้าไปในส่วนลึกของจิตวิญญาณของพวกเขาด้วยแรงภูเขาที่บดขยี้น้ำทะเลในความเป็นจริงเจตจำนงของหน่วยงานที่ทรงพลังจากโลกอมตะที่ซ่อนเร้นอยู่ในผู้คนจำนวนมากในปัจจุบันก็ผงะเช่นกัน หยางฉีประสบความสำเร็จในการเขย่าทุกคนไปที่แกนกลางเขาพูดพลางกลั้วหัวเราะท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีโปรดทำใจให้สบายข้ารู้ว่าทำไมเจ้าถึงมาวันนี้เจ้าต้องการลงนามในสนธิสัญญาไม่รุกรานใช่ไหม ก่อนที่ใครจะทันได้ตอบโต้ศิษย์พี่คนโตก็ลุกขึ้นจากบัลลังก์และพูดเสียงดังว่าศิษย์น้องเจ้าไม่สามารถลงนามในข้อตกลงเช่นนั้นได้อย่างแน่นอนเขามองไปรอบๆอย่างเย็นชาที่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดและพูดต่อ เราไม่กลัวแม้แต่ทหารสวรรค์และผู้บัญชาการจากโลกอมตะเบื้องบนเจ้าข้าอมตะหลายล้านคนและกองศพของพวกเขาเป็นภูเขาที่นี่ในระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์หลังจากนั้นฐานการบ่มเพาะของเจ้าถึงระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนซึ่งเจ้าเข้าใจความจริงที่เกี่ยวข้องกับกองทหารของเทพเจ้าต้องเจรจากับคนแบบนี้เพื่ออะไรกัน ในความเป็นจริง เมื่อพิจารณาว่าเรามีพวกมันทั้งหมดในที่เดียวทำไมไม่เพียงแค่ฆ่าพวกมันแล้วเปลี่ยนพวกมันเป็นสมบัติวิเศษและเศษขยะเหล่านี้บอกอะไรได้ว่าคุ้มค่า จากน้ำเสียงที่เกรี้ยวกราดของศิษย์พี่คนโตดูเหมือนว่าเขาต้องการที่จะเริ่มการสังหารทันที ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ระดับสูงบางคนมีความมุ่งมั่นอ่อนแอกว่าคนอื่นๆและเริ่มตัวสั่นด้วยความกลัวศิษย์พี่คนโตเป็นปรมาจารย์อันดับต้นๆและได้รับประโยชน์อย่างมากจากแผนผังราชันหมื่นโลกเขากำลังใกล้จะกลายเป็นอมตะแห่งสวรรค์และยังฝึกฝนวิชาพลังปราณระดับเทพอีกด้วย ในความเป็นจริงหยางฉีได้มอบเต๋าแห่งจักรพรรดิหยกท้องฟ้าที่ลึกซึ้งเทพเจ้าแห่งสวรรค์ที่สูงส่งให้กับเขาเขามีสมบัติวิเศษทุกประเภทและทักษะพลังปราณที่สมบูรณ์มากมายสิ่งที่เขาต้องทำคือรับกฎเวทมนต์อมตะจากหยางฉีจากนั้นสร้างร่างอมตะของเขาและเขาจะเป็นผู้ทำลายล้างความว่างเปล่าขั้นแรก เขาสามารถฆ่าอมตะธรรมดาในสนามรบมานานแล้วและมีชื่อเสียงมาเป็นเวลานานและนั่นไม่ใช่แค่ในระบบดาวเคราะห์ของจักรพรรดิไททันเท่านั้นผู้คนจากระบบดาวเคราะห์อื่นรู้จักชื่อของเขาและจำได้ว่าเขาเป็นศิษย์อันดับหนึ่งในสำนักจักรพรรดิไททันเก่า แม้ว่าหยางฉีจะเข้ามาและโดดเด่นกว่าเขาเมื่อเร็วๆนี้แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าผู้คนจะลืมเขาและการกระทำในอดีตของเขา เกือบจะทันทีที่ศิษย์พี่คนโตพูดจบเสียงใหม่ก็ดังก้องออกมาด้วยเสียงที่นุ่มนวล เจ้าเคยเป็นศิษย์ของสำนักจักรพรรดิไททันเมฆเวหาวิเศษและเป็นหนึ่งในผู้ลึกลับที่สุดในนั้นเจ้ามีสายเลือดของชนเผ่าผู้วิเศษโบราณซึ่งเป็นกลุ่มที่ลึกลับและสูงส่งพอๆกับกองทหารของเทพเจ้า แต่แทนที่จะมุ่งมั่นไปข้างหน้าด้วยตัวเจ้าเองเจ้ากลายเป็นคนขี้ขลาดเจ้าทรยศสำนักจักรพรรดิไททันตั้งแต่สมัยโบราณมีการกล่าวกันว่าผู้ภักดีไม่เคยรับใช้เจ้านายสองคนเจ้ายังเข้าร่วมกลุ่มกบฏออกอาละวาดฆ่าคนและตอนนี้เจ้ากำลังพยายามทำตัวแข็งกร้าวอยู่หรือเปล่า เจ้าคิดว่าเจ้าจะไม่กลัวใครเลยเหรอคิดว่าเราโง่อย่างนั้นเหรอเห็นได้ชัดว่าเจ้าและหยางฉีเล่นเป็นผู้ตัดสินที่ดีและผู้ตัดสินที่เลว ทุกคนมองไปรอบๆอย่างเคอะเขินพยายามระบุตัวผู้พูดและแน่นอนว่าทุกคนต่างก็สงสัยว่าใครจะกล้ายั่วยุศิษย์พี่คนโตด้วยวิธีนี้ มีตัวร้ายในกลุ่มนี้ที่ไม่กลัวเขาอย่างไรก็ตามไม่มีใครกล้าที่จะยั่วยุหยางฉีและพวกเขาทุกคนรู้ดีว่าการยั่วยุศิษย์พี่คนโตคือการทำเช่นนั้น ถึงกระนั้นแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นนั้นแต่ก็มีคนพูดขึ้น มันคือใคร ศิษย์พี่คนโตขมวดคิ้วมองไปรอบๆด้วยความหวังที่จะระบุแหล่งที่มาของเสียง อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่ามันจะลอยไปมาแบบสุ่มทำให้ไม่สามารถบอกได้ว่ามันมาจากไหนก่อนที่อะไรๆจะเกิดขึ้นเสียงนั้นก็พูดขึ้นอีกครั้ง เจ้าจะหาข้าไม่ได้หรอกเมฆเวหาวิเศษฐานการบ่มเพาะของข้าอยู่ไกลจากเจ้ามากข้าเป็นอมตะจากสวรรค์จากอาณาจักรที่ไร้ขอบเขตและลึกลับที่สุดและข้ารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเจ้าหลีกทางให้หยางฉีและข้าเจรจาสนธิสัญญาไม่รุกรานนี้ด้วยวิธีนี้ระบบดาวเคราะห์จะประสบกับความสงบและความเงียบสงบที่ยั่งยืน ไม่มีใครสามารถระบุตำแหน่งของผู้พูดได้ราวกับว่าเขาไม่มีตัวตนอยู่ในโลกรอบตัวพวกเขา ค้นหาจิตวิญญาณสูงสุดแห่งสวรรค์ปฐพีศิษย์พี่คนโตกล่าวขณะวาดมืออย่างรวดเร็วบนทักษะพลังปราณที่สมบูรณ์เพื่อเรียกการฉายของหัวผีปีศาจ ศีรษะปล่อยเสียงกรีดร้องเสียดหูพร้อมกับเปลวไฟสีเขียวที่พุ่งออกไปทุกทิศทุกทาง สำหรับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดและบริวารของพวกเขาพวกเขาทั้งหมดใช้ทักษะป้องกันพลังปราณโดยไม่รู้ตัวเพื่อปกป้องตัวเอง แต่เปลวเพลิงก็แผ่ออกแล้วมลายหายไปโดยไม่เกิดผลใดๆเลย ศิษย์พี่คนโตมองไปรอบๆพร้อมกับขมวดคิ้วลึกอีกครั้ง การค้นหาวิญญาณสูงสุดแห่งสวรรค์และปฐพีอาศัยเปลวไฟสีเขียวซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเต๋าแห่งปีศาจโบราณมันสามารถใช้เพื่อล็อกรัศมีของเป้าหมายไม่ใช่เพื่อทำร้ายพวกเขาแต่เพื่อดึงพวกเขาออกจากสภาวะล่องหนแม้แต่ศัตรูที่ตัวเล็กลงจนเหลือเท่าเม็ดทรายก็ยังถูกเปิดเผยโดยเปลวเพลิงที่ค้นหาวิญญาณ มันเป็นการผสมผสานระหว่างประเภทการบ่มเพาะที่ชอบธรรมและความชั่วร้ายที่หยางฉีได้มอบให้กับเขาซึ่งเป็นสิ่งที่เทพจากนรกจะใช้ อย่างไรก็ตามการค้นหาพื้นที่ของเขากลับไม่พบอะไรจากนั้นเสียงเดิมจากก่อนที่จะปล่อยเสียงหัวเราะออกมา ไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองพลังปราณเมฆเวหาวิเศษนั่นคือทักษะพลังปราณจากเต๋าแห่งปีศาจเจ้ากำลังทำอะไรค้นหาจิตวิญญาณสูงสุดสวรรค์และปฐพีอย่างนั้นเหรอน่าเสียดายที่สิ่งนั้นใช้ไม่ได้กับข้า เจ้ารู้ไหมเจ้าไม่สมควรที่จะเป็นผู้สืบทอดของชนเผ่าผู้วิเศษคงจะน่าเสียดายมากหากพวกเขารู้ว่าเจ้ากำลังฝึกฝนทักษะพลังปราณจากภูตผีปีศาจเจ้าและข้าไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน ดังนั้นหยุดหลอกตัวเองข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าจะเป็นอัจฉริยะขนาดไหนถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถดึงข้าออกมาเปิดเผยได้เจ้าก็โง่เง่าสิ้นดีแม้แต่หยางฉีก็ทำไม่ได้ พวกเจ้าคิดว่าเจ้าค่อนข้างแข็งแกร่งใช่ไหมเจ้าวางแผนที่จะพิชิตระบบดาวเคราะห์ดวงอื่นและสร้างเครือข่ายกฎหมายลึกลับของเจ้าเองเพื่อรวบรวมศรัทธาแต่นั่นจะไม่เกิดขึ้นถ้าข้าก้าวเข้ามาและฆ่าเจ้าและไม่มีอะไรที่เจ้าสามารถทำได้เพื่อเตรียมตัว ดังนั้นเรามาเจรจากันข้าจะไม่ฆ่าเจ้าและเจ้าจะยุติความทะเยอทะยานที่เจ้ามีเกี่ยวกับระบบดาวเคราะห์ดวงอื่นอย่างไรก็ตามหยางฉีอย่าคิดว่าข้าไม่รู้อาณาจักรเล็กๆของเจ้าในนรกมหานาทีเจ้าคิดว่าเมื่อมีที่หลบภัยเป็นฐานสำรอง เจ้าสามารถทำอะไรก็ได้ที่เจ้าต้องการและโลกอมตะจะไม่ตามล่าเจ้าแต่อย่าลืมว่ามีปรมาจารย์มากมายในโลกมนุษย์และพวกเขาจำนวนมากสามารถทำลายโซ่ตรวนแห่งนรกได้ เมื่อถึงจุดนี้เห็นได้ชัดว่าเจ้าของเสียงนี้กำลังทำการยั่วยุและคุกคามอย่างเปิดเผย มีปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ไม่กี่คนที่รู้ว่าเจ้าของเสียงเป็นใครแต่สายตาของการค้นหาวิญญาณสูงสุดแห่งสวรรค์และปฐพีของศิษย์พี่คนโตกลับล้มเหลวทำให้พวกเขารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเริ่มสนทนากันทันทีโดยใช้เจตจำนงแห่งสวรรค์ ดังนั้นตัวตนที่ยิ่งใหญ่บางอย่างได้ตัดสินใจที่จะยุ่งกับแผนการของหยางฉี ถูกต้องไม่ว่าใครก็ตามพวกมันแข็งแกร่งมากพวกเขาแอบเข้ามาที่นี่พร้อมกับเราและไม่มีใครบอกได้เป็นไปได้มากว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่จากระบบดาวเคราะห์ที่ทรงพลังจริงๆได้นำเจตจำนงของอมตะผู้ทรงฤทธานุภาพบางอย่างเข้ามาด้วย หยางฉี จัดการประชุมนี้ขึ้นเพื่อทำให้เรากลัวเพียงเพื่อให้มีคนที่แข็งแกร่งกว่าเข้ามาตบหน้าเขา ฮือฮือ นี่มันเยี่ยมมากข้าชอบมัน อย่างไรก็ตามนั่นคือตอนที่หยางฉีพูดในที่สุดฮือฮือเพื่อนนี่น่าจะเป็นเรื่องตลกหรือไม่คนเหล่านี้มาที่นี่เพื่อเจรจาข้อตกลงสันติภาพแต่ที่นี่เจ้าได้เข้ามาและสร้างฉากนี้ขึ้นมา เจ้าคิดว่าข้าไม่สามารถดึงเจ้าออกไปในที่โล่งงั้นเหรอเทคนิคของเจ้านั้นเหมือนเด็กเล่นสำหรับข้า ตอนที่ห้าร้อยสี่สิบหกเสียงที่แปลกประหลาดมาก เสียงที่แปลกประหลาดนี้พูดโดยปราศจากความรอบคอบแม้แต่น้อยและเห็นได้ชัดว่าเป็นการดูหมิ่นศักดิ์ศรีของระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ ผู้พูดบอกเป็นในว่าเขาจะไล่ตามพวกเขาเข้าไปในอาณาจักรในมหานรกมหานาทีถ้าจำเป็นซึ่งเป็นภัยคุกคามทันทีอาณาจักรนั้นคือแนวป้องกันสุดท้ายของหยางฉีและถ้าใครล่วงล้ำเข้ามาเลือดจะไหลและสวรรค์และโลกจะสลาย หยางฉีลุกขึ้นยืนและเปิดดวงตาของผู้นำของเขาส่งลำแสงพร่างพรายเป็นจังหวะออกมา ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดองค์แรกที่สัมผัสแสงได้ร้องออกมาอย่างประหลาดใจทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าตัวเองโปร่งใสราวกับว่าเขาทำจากแก้วหรือคริสตัลมองเห็นอวัยวะทั้งห้าเส้นเลือดและทุกสิ่งทุกอย่างภายในตัวเขาอย่างชัดเจน พลังปราณที่แท้จริงในเส้นลมปราณของเขาสามารถเห็นการเต้นเป็นจังหวะไปยังทะเลพลังปราณของเขาและโลกเล็กๆที่มีอยู่ในตัวเขาก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนรวมถึงสมบัติและพลังทั้งหมดที่มีอยู่ความลับทั้งหมดของเขาถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ ในความเป็นจริงใครก็ตามที่ศึกษาเมล็ดพลังปราณที่แท้จริงภายในตัวเขาและเส้นทางของพลังจะสามารถเรียนรู้เทคนิคและจุดอ่อนของเขาได้ สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเขาพึมพำในขณะที่เขากำลังคิดที่จะต่อสู้กลับเขามองไปรอบๆและตระหนักว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดคนอื่นๆต่างก็ประสบกับสิ่งเดียวกันไม่สามารถเก็บความลับได้ในขณะนี้มันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังยืนเปลือยกายต่อหน้าหยางฉี การเคลื่อนไหวของเขานี้เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถต้านทานได้เลยและในความเป็นจริงพวกเขาทั้งหมดสามารถสัมผัสได้ว่าหากหยางฉีต้องการเขาสามารถจุดพลังปราณที่แท้จริงของพวกเขาและเปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นคบเพลิงมนุษย์ได้ ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดทั้งกลุ่มตกใจจนแทบหมดสติ ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับพวกเขามาก่อน มีบุคคลที่ยิ่งใหญ่บางคนที่ดึงทักษะพลังปราณบางอย่างเพื่อพยายามขับไล่การบุกรุกแต่ความพยายามทั้งหมดล้มเหลวท้ายที่สุดแล้วดวงตาของผู้นำไม่ได้เป็นเพียงเทคนิคเวทมนต์มันสามารถมองเข้าไปในระบบของโลกต่างๆรับรู้การหมุนของจักรวาลและเห็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อยู่ในนั้นมันสามารถมองทะลุมิติของเวลาได้และสัมผัสกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมิติอวกาศ ในช่วงเวลาสั้นๆสายตาของผู้นำกวาดไปทั่วทั้งระนาบขนาดมหึมาจากนั้นผ่านทุกๆตารางนิ้วของพื้นที่ไหลเหมือนประหลอดเข้าไปในทุกซอกทุกมุม อย่างไรก็ตามเสียงที่แปลกประหลาดและน่ากลัวยังคงดำเนินต่อไปเจ้าหาข้าไม่เจออย่างฉีเพียงแค่ลืมเกี่ยวกับมันเจ้าไม่สามารถจัดการกับวิธีการที่ข้าใช้ศาสตร์แห่งพลังปราณเล็กๆน้อยๆของเจ้าจะไม่มีวันหาข้าพบ อย่าคิดว่าเพียงเพราะเจ้ากำจัดปืนใหญ่ซึ่งเป็นกองพันธาตุอสูรได้จู่ๆเจ้าก็กลายเป็นบุคคลที่มีอำนาจเหนือกว่าอย่างน่าอัศจรรย์มีโลกที่เป็นอมตะมากกว่ามีเม็ดทรายนิรันดร์ในจักรวาลและเมื่อเทียบกับพวกเขาทั้งหมดเจ้าก็น้อยกว่ามดและไม่ต้องพูดถึงโลกเหล่านั้นที่อยู่เหนือโลกอมตะอาณาจักรที่แท้จริงของเทพเจ้า เมื่อพิจารณาว่าเขาถูกเยาะเย้ยมากแค่ไหนหยางฉีก็ไม่ได้ใส่ใจกับคำอธิบายหรือคำตอบใดๆเผยโฉมหน้า เขาสะบัดนิ้วและประกายไฟเล็กๆก็พุ่งออกมาซึ่งเจาะเข้าไปในมิติหนึ่งของอวกาศทำให้มันแตกเป็นเสียงๆทันใดนั้นทุกอย่างดูเหมือนจะช้าลงแต่หลังจากนั้นครู่หนึ่งก็เร็วขึ้น มันเต้นเป็นจังหวะที่แปลกประหลาดและเกือบจะน่าสยสะเอียนซึ่งทำให้ทุกคนรู้สึกวิงเวียน วงล้อแห่งโชคชะตาเส้นทางแห่งความว่างเปล่าเขายื่นมือออกไปและกางนิ้วออกแต่ละนิ้วประตูด้วยลำแสงแห่งเทพเจ้าที่แทงลึกเข้าไปในความว่างเปล่า บูม เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าใครอยู่ในกระเป๋ามิติอวกาศนั้นแต่หยางฉีกำลังฉีกพวกเขาออกไปสู่ที่โล่งบังคับเคลื่อนย้ายพวกเขาไปยังอวกาศเวลาที่เขาครอบครอง ระเบิด การโอกาสระเบิดและมองเห็นร่างหนึ่งสูงไหล่กว้างสวมเสื้อคลุมผ้าเขายังเด็กมีคิ้วเหมือนดาบและดวงตาที่เปล่งประกายราวกับดวงดาวเขาถือพัดด้ามจิ๋วในมือทำจากทองและหยกซึ่งเปล่งบรรยากาศแห่งความเป็นพระเจ้าที่ไม่มีวันตายมันเป็นสมบัติระดับเทพโดยไม่คาดคิด ดูเหมือนว่าเขาจะหลอมรวมเข้ากับมันทำให้เขาลอยได้อย่างง่ายดายภายในความว่างเปล่าอยู่นอกเหนือการตรวจจับของใครก็ตามในโลกปกติ อะอะไรนะมันคือเปลวไฟประเภทไหนกันมันถูกเผาไม่กลายเป็นมิติอวกาศของอวกาศและเวลาที่แตกต่างกันมันทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของพัดหมอกของข้าและทำให้ข้ากระเด็นออกไป ชายหนุ่มไม่ได้ดูตกใจมากไปกว่านี้และเห็นได้ชัดว่าหยางชีหาตัวเขาเจอได้อย่างไร เมื่อได้ยินคำพูดของชายหนุ่มหนึ่งในปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดก็อุทานขึ้นว่าพัดหมอกสมบัติเทพผู้ชายคนนี้มาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่เรียกว่าอาณาจักรแห่งหมอกหรือไม่นั่นคือระบบดาวเคราะห์ที่มีพรมแดนติดกับโลกอมตะ ในโลกมนุษย์มีระบบดาวเคราะห์มากมายเกินกว่าจะนับได้แต่มีไม่กี่คนที่ดำรงอยู่ตั้งแต่สมัยโบราณและไม่ยึดติดกับโลกอมตะใดๆและหนึ่งในนั้นคืออาณาจักรแห่งหมอก ถูกต้องแต่มีระบบดาวเคราะห์หลายแสนดวงที่อยู่ระหว่างเรากับอาณาจักรแห่งหมอก กว่าจะบินจากที่นั่นมาถึงที่นี่คงใช้เวลาหลายปีมาก ผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรในระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ข่าวเดินทางไปเร็วขนาดนั้นจริงหรือ ผู้นำสูงสุดของอาณาจักรหมอกมีพื้นฐานการบ่มเพาะที่น่าทึ่งและเป็นอมตะที่ไม่เคยขึ้นสู่โลกอมตะอันที่จริงเขาไม่จำเป็นต้องทำด้วยซ้ำเขาพบซากปรักหักพังโบราณที่มีเทพเจ้าซึ่งทำให้เขาสามารถสร้างร่างอมตะได้เขาเป็นนักวางแผนที่มีความทะเยอทะยานและมีพลังมากจนแทบจะอยู่ยงคงกระพันเขาสร้างระบบดาวเคราะห์ขนาดมหึมาของตัวเองด้วยเทพเจ้าที่เขาพบซึ่งทำให้เขาสามารถท้าทายสวรรค์เบื้องบนได้ เนื่องจากว่าเขาวางแผนที่จะเปลี่ยนระบบดาวเคราะห์ของเขาให้เป็นโลกอมตะโดยมีเขาเป็นผู้ปกครองสูงสุดข้าได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรหมอกมาตั้งแต่เด็กแต่มันไกลจากที่นี่มากจนข้าไม่เคยเห็นใครจากที่นั่นเลยด้วยซ้ำแต่นี่คือหนึ่งในนั้น การอภิปรายกำลังเดือดดาลและดูเหมือนว่าทุกคนจะประทับใจผู้มาใหม่คนนี้ แม้ว่าชายหนุ่มจะตกใจแต่เขาก็ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วถูกต้องข้าคือเจ้าชายหมอกจากอาณาจักรหมอกและข้าก็ก้าวเข้าสู่ระดับอมตะที่ไร้ขอบเขตมานานแล้วข้ามาที่นี่เพื่อดูว่าเจ้ามีความสามารถอะไรอย่างชีหากเจ้ามีสิ่งที่ต้องการข้าอยากจะเชิญเจ้าไปที่อาณาจักรหมอกเพื่อพบกับพ่อของข้าและหารือเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการก่อตั้งอาณาจักร เจ้าทำให้โลกอมตะขุ่นเคืองและในที่สุดเจ้าก็จะพบกับจุดจบที่น่าหดหู่ใจ แต่พ่อของข้าได้สร้างระบบดาวเคราะห์ที่สามารถแข่งขันกับโลกอมตะได้หากเจ้าต้องการทำเช่นเดียวกันเราสามารถช่วยได้มาก เจ้าคิดอย่างไรสนใจร่วมงานกับเราไหม ก่อนที่หยางฉีจะทันได้ตอบโต้ศิษย์พี่คนโตก็คำรามดังนั้นเจ้าคือเจ้าชายหมอกจากอาณาจักรหมอกไม่น่าแปลกใจที่เจ้ารู้มากเกี่ยวกับข้าหลายปีก่อนข้าเดินทางผ่านระบบแม่น้ำดาวเคราะห์กลางและบังเอิญเจอกองทหารของอาณาจักรหมอกโดยเฉพาะทหารองครักษ์ของเจ้าชายองค์หนึ่ง เมื่อปรากฏว่าพวกเขาเต็มใจที่จะสังหารทุกคนในระบบดาวเคราะห์นั้นเพียงเพื่อให้ได้สมบัติอมตะพวกมันเผาและปล้นสะดมทุกสิ่งที่ขวางหน้าจนกว่าข้าจะสังหารพวกมันแน่นอนข้าลงเอยด้วยการถูกไล่ตามโดยคนของเจ้าในภายหลัง เจ้าชายตะคอกแล้วกล่าวต่อไปอย่างเย็นชาว่าการปล้นและการปล้นสะดมเป็นเรื่องธรรมดาในโลกมนุษย์อะไรทำให้เจ้ามีสิทธิ์ที่จะติดจมูกของเจ้าในที่ที่ไม่ใช่ของมัน เจ้าสมควรถูกประหารเพราะฆ่าคนจากอาณาจักรหมอกหมายความว่าเจ้าได้รับการอภัยโทษจากอาชญากรรมของเจ้า ตอนนี้ขอกลับไปที่เรื่องที่อยู่ในมือหยางฉีเจ้าตกลงที่จะร่วมงานกับเราหรือไม่ถ้าไม่ก็ยากที่จะรอดพ้นจากการลงโทษที่จะมาถึงเจ้า น้องชายศิษย์พี่คนโตกล่าวว่าอาณาจักรแห่งหมอกเป็นระบบดาวเคราะห์ขนาดมหึมาและผู้นำสูงสุดของพวกเขามีความสามารถหลายอย่างเขามีเทวทูตจริงๆและเขาตั้งใจที่จะทำให้ระบบดาวเคราะห์ของเขากลายเป็นโลกอมตะ อย่างไรก็ตามข้าคิดว่ามันเป็นการคิดไปเองทั้งหมดอาณาจักรของเขาเต็มไปด้วยผู้คนที่โหดร้ายไร้ความปราณีที่ไม่เคยรักษาคำพูดเจ้าไม่สามารถเสี่ยงทำงานกับพวกเขาได้อย่างแน่นอน เจ้าชายหมอกคำรามเจ้าอยากจะฆ่าตัวเองจริงๆหรือเมฆเวหาวิเศษ บูม แม้ในขณะที่คำพูดออกจากปากของเขาหยางฉีก็ก้าวไปข้างหน้าและพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปทั้งระบบของดาวเคราะห์ เจ้าเป็นคนที่ต้องการจะฆ่าเจ้ามาที่ดินแดนของข้าโดยไม่ได้รับเชิญและพยายามทำให้งงงวยโดยจงใจถึงขั้นขู่ข้าด้วยซ้ำหลังจากที่ข้าเปิดโปงเจ้าเจ้าก็ไม่ขอโทษแต่เจ้าไปขู่ศิษย์พี่คนโตของข้าแทนหากเจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยให้ทุกอย่างลื่นไถลไปเจ้าคิดผิดอย่างน่าเศร้า ถ้าข้าไม่ฆ่าเจ้าที่นี่และตอนนี้ข้าจะโน้มน้าวให้คนเหล่านี้เข้าร่วมกับข้าและยอมรับระบบกฎหมายของข้าได้อย่างไรข้าจะโน้มน้าวพวกเขาให้เชื่อข้าได้อย่างไรเตรียมความพร้อมที่จะตาย โดยไม่รอการตอบสนองเขาเคลื่อนไหวโดยหันไปพึ่งหัตถ์ของเทพผู้ยิ่งใหญ่พลังปะทุขึ้นรวมทั้งผลงานอันน่าตื่นตาของธรรมชาติพร้อมด้วยเพลงสวดและเพลงสดุดีอันศักดิ์สิทธิ์ เจ้าคิดเข้าข้างตัวเองเกินไปจริงๆเจ้าชายกล่าวว่าท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเป็นที่ชัดเจนว่าหยางฉีเป็นสัตว์ประหลาดโดยกำเนิดที่ไม่คุ้มที่จะเจรจาด้วยเมื่อครูเจ้าฟังอยู่หรือเปล่าเขาพูดอย่างเปิดเผยว่าเขาต้องการให้เจ้าเข้าร่วมกับเขาและยอมรับระบบกฎหมายของเขาเขาต้องการความเชื่อของเจ้าด้วยซ้ำเห็นได้ชัดว่าเขาไม่สนใจระบบดาวเคราะห์ของเจ้า ดังนั้นเจ้ากำลังรออะไรอยู่ปลดปล่อยพลังของเจ้าเป็นหยกชิ้นที่แตกแล้วดีกว่าเป็นกระเบื้องดินเผาที่ไม่บุบสลายในที่สุดพวกเจ้าทุกคนจะยอมคุกเข่าเพื่ออาณาจักรแห่งหมอก สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือเจ้าชายหมอกคนนี้มีลิ้นที่กระล่อนและมีข้อโต้แย้งที่ดีปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่หลายท่านกำลังพิจารณาดำเนินการอยู่ ในขณะเดียวกันลำแสงที่ดูเหมือนงูมังกรหมุนรอบตัวเจ้าชายและเขาหลบหัตถ์ของเทพผู้ยิ่งใหญ่ จากนั้นก็เริ่มเร่งความเร็วออกไปอย่างพร่ามัวเห็นได้ชัดว่าเขาพยายามที่จะแยกตัวออกจากอาณาเขตของหยางฉี เจ้ากำลังจะไปไหนหยางฉีกล่าวเจ้าคิดว่ากลอุบายในห้องนั่งเล่นของเจ้าจะปกป้องเจ้าจากข้าได้จริงๆหรือเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถไปมาได้ตามที่เจ้าต้องการได้หรือไม่เจ้าคิดว่าข้าอ่อนแอแบบไหน วงล้อแห่งโชคชะตาโผล่ขึ้นมาอยู่เหนือหยางฉีล็อกพระสมบัติเทพเจ้าและขัดขวางการทำงานของมัน นั่นไม่ได้ผลกับข้าเจ้าชายพูดอย่างเย็นชาทักษะพลังปราณระดับเทพภูเขาหมอกความว่างเปล่าและรอยต่อทะเลในพริบตาเจ้าชายกลายเป็นภาพลวงตาจากนั้นเขาก็โบกพัดไปข้างหน้าเขาและพายุเฮอริเคนก็พุ่งขึ้นในบริเวณนั้นเต็มไปด้วยเสียงร่ำไห้ของผีและเสียงร้องไห้ของเทพเจ้า สายลมยังคงอยู่คลื่นเงียบหยางฉีทุบฝ่ามือของเขาลงและทันใดนั้นพายุเฮอริเคนก็นิ่งราวกับว่ามันถูกแช่แข็ง ความเป็นพระเจ้าที่ไม่มีวันตายเข้าสู่ร่างกายหมอกไม่มีรูปร่างขุนเขาและสายน้ำดูและเรียนรู้นี่คือความสามารถเทวะอันไร้รูปแบบโดยกำเนิดของข้าออร่าแห่งการฆ่าฟันพุ่งขึ้นรอบตัวเจ้าชายราวกับมังกรเทพเจ้าที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำเจาะทะลุทุกพื้นที่เพื่อโจมตีหยางฉีโดยตรงในการโจมตีที่อันตรายถึงชีวิต เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ